ครับ สวัสดีครับผมก็ ขายซอมื้อนี้ก็ วันที่หกนะครับหกเดือนสามปีหกสามนะครับ อ่าก็สิมา รีวิวเป็น นกครับสามอย่างเลยครับผมมื้อนี้ก็ ของมีพร้อมส่งครับผมก็ สำหรับนกอีลุ่มก็โตกลางปีกหน้าจะประมาณอาทิตย์หน้านะครับประมาณอาทิตย์หน้าครับ มาตัวแรกเลยครับเป็นนกเป็ดเนาะครับผู้ใดสั่งไว้เนาะนกเป็ดเนาะ จำบ่ได้เนาะครับ ก็ ของมีพร้อมส่งแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ เป็นงานแอร์บัสนะครับงานแอร์บัสครับ สวยๆครับ อันนี้บ่ทันลงแหลกนะครับเดี๋ยวพ่นแหลกให้มื้ออื่นครับผมมัน ก็ เพิ่งเฮ็ดสีแล้วครับมันค่ำเกรงใจเขาแล้วครับ ครับเป็นรายละเอียดนกเป็ดนะครับนกเป็ด สนใจก็ทักมาได้ครับ ลอยน้ำได้นะครับ ตัวนี้ลอยน้ำได้ผม เอาไปลอยเบิ่งแล้วครับอยู่ห้วยครับก็ หาเสือกผูกไว้นำนะครับมันไปนำลมนะครับ <laughs> มีลมมาจักหน่อยมันก็ ไหลไปนำลมเลยครับมันเบาโพด หาเสือกผูกไว้ครับ โอเคครับของเขามาแล้วเด้อครับสำหรับคนที่สั่งไว้นะครับ ต่อไปเป็นนกกวักครับกวักย่างครับ กวักย่างก็ ของมีพร้อมส่งครับสต็อก เป็นแยก เป็นนกเป็นอะไรก็ได้ครับอะไรก็มีขายครับ อีลุ่มครับมามาแล้วครับรับเทศกาลนกอีลุ่มครับ ฝนกำลังนำนำครับจักหน่อยนี่ขึ้นแท้ครับ สำหรับหน้าปังนะครับ ฝนกำลังตกเนาะโอ้ผู้ใดแรงๆก็ว่า แรงคักคัก ดีฝนมาใส่หน้าปังให้เนาะครับพี่น้องพี่น้องเลย ครับเป็นนกอีลุ่มนะครับเป็นทรงกระเทยนะครับ กลางปีกหน้าสิเป็นสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้ามาแท้ครับ สนใจทักมาได้ครับก็ มีเป็ดกวัก อีลุ่มเลยครับเป็นงานย่างนะครับ งานสตาฟบ่ได้ขายเด้อครับบ่ บ่ค่อยมักครับ <laughs> นี่เป็น อีลุ่มตัวเมียครับตัวเมีย เหลือมาตัวหนึ่งครับ มีตัวเดียวนะครับ ขาแตกครับเดี๋ยวเก็บงานให้ครับตัวนี้ งานตั้งแต่ปีที่แล้วครับ เหลือตัวเดียวครับเดี๋ยวเก็บงานให้ครับ เดี๋ยวจัดรายละเอียดให้ครับผม อ่าครับได้ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผม ครับ นกเป็ดครับรายละเอียดนกเป็ดน้ำครับ นี่นะครับ เป็ด กวักครับ ใจกระทักมาได้ครับของมีพร้อมส่งครับผมช่วงนี้ครับ ซื้อก่อนได้เปรียบเด้อครับราคาถูก <laughs> ถึงช่วงถึงฤดูรับประกันครับราคาพุ่งปี๊ดแน่นอนครับ อ่าครับ อ่า เป็น เดี๋ยวครับ ของมีพร้อมส่งครับสนใจก็ ทักมาได้ครับเป็นงานนกกับ ลุ่มน่าสิมีอีกนะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับผม อ่านี่ครับงานนกอีลุ่มครับผม สนใจก็ทักมาได้ครับทรงกระเทยครับ ถึงฤดูรับรองว่า ราคาขึ้นแน่นอนครับผม ให้เบิ่งรายละเอียดอีกเทื่อหนึ่งครับเป็นงานนกอีลุ่มยางเนาะครับ งานนกอีลุ่มยางทรงกระเทยครับผม อันนี้เป็นนกกวักครับกวักยางครับกวักยาง ทรงนี้เขาดีครับผม ทรงกนกกำลังสีสูครับ เป็นนกเป็ดเด้อครับ เป็ดไผสั่งไว้น้อจำบ่ได้เด้อ <laughs> ทักมาแหน่เด้อครับเด้อ อ่า และคลิป อ่ารายละเอียดอยู่ใต้คลิปเด้อครับใต้คลิปครับ ไอ ดี ไลน์ เฟสบุ๊ค ทางเพจ เบอร์ติดต่อกับเบอร์นี้เลยครับผมเบอร์ติดต่อผมที่อยู่ในช่องนะครับ อันนี้งานคืนก็เฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดเรื่อยอยู่ครับผมก็ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้ครับเดี๋ยวส่งมื้ออื่นครับผม เป็นงานคืนไก่นะครับ อันนี้เป็นผีเสื้อครับสิบห้าหลักครับ โอเคครับฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสำหรับเอ่อสำหรับงานนกเนาะครับ สนใจก็ทักมาได้ครับงานนกยางครับครับสวัสดีครับ อันมานครับค่ายสอครับ อันมานทุกท่านครับผม มันมาน